ขั้นตอนแรกโหลดแอปพลิเคชัน Ling มาก่อนนะครับ มันจะเป็นรูปลิงนะครับ เข้าไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็โหลดแอปพลิเคชันรูปหน้าลิงนะครับมา แล้วก็กดเข้าไปที่แอปตัวนี้นะครับรูป จากนั้นนะครับเข้าไปตรงรูปตัวบวกนะครับ ที่มีคำว่าแผนที่นะครับ แล้วก็เข้าไปที่รูปกล้องนะครับ ขวามือด้านล่างนะครับ จากนั้นก็ไปเปลี่ยนชื่อแปลงนะครับ เป็นชื่อผู้ลงทะเบียนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ นายอ้อยลำโต รายละเอียดแปลงนะครับ ก็เป็นปลูกอ้อย พันธุ์ขอนแก่น3 16 ไร่ จากนั้นก็ลงไปถ่ายนะครับ ในแปลงนะครับ ทั้งคนที่ถือมือถือแล้วก็คนที่ลงทะเบียนนะครับ ก็ลงไปถ่ายในแปลง แล้วก็กดเซฟนะครับ ขวาบนนะครับ กดเซฟ เรียบร้อยนะครับ